เหตุผลของการเดินทางของคุณคืออะไร คือจุดหมายปลายทาง หรือทิวทัศน์ที่สวยงาม หรืออาจจะเป็นเรื่องราวและมิตรภาพระหว่างทาง ในเวลาสองทุ่มวันศุกร์ ผมขอติดรถรุ่นพี่มายังสถานีรถไฟรังสิต เอ่อ ขบวน ขบวนที่หนึ่งศูนย์เจ็ดนี่ มาประมาณสามทุ่มใช่ไหมฮะ
สามทุ่มสามทุ่มสิบ สิบสอง
สิบสองแล้วถ้าจะไปรอขบวนนี่ต้องไปรอที่ไหนฮะ
เนี่ยครับเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้แล้วเดี๋ยวฟังประกาศอีกทีครับเพราะว่าเขาจะให้ลงด้านล่างชานชาลาที่หกครับ
มาลงข้างล่างนี่คือมามาเข้าทางนี้ใช่ไหมฮะ
เนี่ยครับผมข้างล่างที่เขาเดินลงไป
อ๋อตรงนู้นใช่ไหมฮะ
ใต้จอทีวีครับ
นี่จะเป็นการนั่งรถไฟครั้งแรกของผม ปกติเห็นแต่เขารีวิวกันนะ ว่าจะไปภูสอยดาวทั้งที ต้องลองนั่งไปด้วยรถไฟดู เขาว่ามันคนละฟีลกับนั่งรถทัวร์เลยแหละ เมื่อลงมาถึงลานชาลาได้ไม่นาน รถไฟก็มาถึงพอดี ความรู้สึกแรกโคตรตื่นเต้นเลย การที่คุณลองทำอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อนเป็นอะไรที่โคตรตื่นเต้นเลย บรรยากาศในรถไฟ ผมคิดว่ามันต้องเหมือนรูปอินเดียสักรูปที่เขาแชร์กัน แต่ในความเป็นจริงไม่ใช่เลย ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้แย่นะ ถ้าคุณอยากลองไปไหนสักที่แบบไม่รีบร้อนอะไร และต้องการความย้อนยุคหน่อยๆ ผมว่ารถไฟนี่แหละ ตอบโจทย์ของคุณได้ดีเลยแหละ ผมนั่งรถไฟมา หกถึงเจ็ด ชั่วโมง กว่าจะมาถึงสถานีรถไฟพิษณุโลก ผมได้ทำการจองรถพี่เก่งสำหรับเดินทางไปยังอุทยานแห่งชาติภูสอยดาว และยังต้องนั่งอีก สองถึงสาม ชั่วโมง ระหว่างทางพี่เก่งจะจอดให้เราลงตลาดนัดป่าแดง สำหรับเตรียมความพร้อมเพื่อเดินทางเข้าสู่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว ผมว่ามันฟินมากเลยนะ กับลมที่ตีเข้ามา และวิวหมอกทั้งสองข้างทาง นี่สินะที่เขาว่ากันว่าเที่ยวหน้าฝนมันเหมาะกับบรรยากาศธรรมชาติจริงๆ มีเพื่อนร่วมรถสองคน คุยกันด้วยภาษามือ ผมก็พยายามสังเกตนะ แต่ก็ไม่เข้าใจ เขาอาจจะบอกกันว่าบรรยากาศดีสุดๆแล้วมั้ง เมื่อมาถึงอุทยาน เราทั้งหมดจะต้องจ่ายค่าเข้าสถานที่ และเข้าติดต่อกับเจ้าหน้าที่สำหรับการเดินป่าในวันนี้ จากที่ผมเห็นเขารีวิวกัน จะเห็นว่าวันเสาร์ในช่วงหน้าฝน อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว คนจะหนาแน่นมาก ยากมากเลยที่คุณจะเหงา แต่ในวันนี้ผมไม่ได้มาด้วยตัวคนเดียว
มาจ่ายค่าขยะ
สองร้อยบาทครับ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่
ภูสอยดาว
กองลงทะเบียนนะครับ เรากำลังจะไปที่น้ำตก แล้วเราก็จะเดินขึ้นภูสอยดาวกันนะ
ต่อไปที่น้ำตกเราก็จะเดินกลับ
ใช่
ระหว่างทางผมกับเพื่อนก็พูดคุยกันตามประสาคนที่ไม่ได้เจอกันนาน ด้วยการเติบโตทุกคนต่างมีหน้าที่ที่รับผิดชอบ จะให้กลับมาเจอกันทุกวันมันก็คงไม่ใช่ และผมจึงเลือกสถานที่นี้เป็นที่ที่เราจะใช้เวลาร่วมกันอีกครั้ง และการเดินทางของผมกับเพื่อนก็เริ่มต้นขึ้น นี่เป็นการเดินป่าครั้งแรกของเพื่อนทั้งสองคนของผม ระยะทางในช่วงแรกจะเป็นการเดินลัดเลาะไปกับสายธารน้ำตกซะส่วนใหญ่ ความชื้นปกคลุมไปทั่วเส้นทาง ทำให้ในช่วงแรกนี้ไม่ยากและก็ไม่ง่ายจนเกินไป อุทยานแห่งชาติภูสอยดาว มีพื้นที่ครอบคลุมอยู่ในท้องที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าน้ำปาด ที่น่าสนใจของที่นี่ก็คือ เป็นพื้นที่ที่มีสภาพป่าค่อนข้างสมบูรณ์ ปกคลุมไปด้วยป่าธรรมชาติที่สวยงาม และยังเป็นแหล่งต้นน้ำลำธารอีกด้วย ถ้าคุณต้องการจะหนีความวุ่นวายของสังคมในยุคปัจจุบัน และอาการติดสมาร์ทโฟนของคุณแล้วล่ะก็ ที่นี่อาจจะเป็นยาบำบัดชั้นดีของคุณเลยแหละ เพราะในเมื่อคุณกำลังเดินไปเรื่อยๆ คุณแทบจะไม่มีเวลาหยิบมันขึ้นมาเลย ผมเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามันแทบจะเป็นทุกอย่างของชีวิต จะทำอะไรก็ต้องอัปเดตให้คนอื่นเข้ามาสนใจตลอดเวลา จนต้องหันหลังให้กับความเป็นจริง เมื่อผมได้ลองก้าวออกมาจากจอสี่เหลี่ยมเล็กๆ มันกลับทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า โลกเรามันมีอะไรให้ทำตั้งเยอะแยะเต็มไปหมด เมื่อข้ามสะพานมาความยากก็ถูกเพิ่มขึ้น กับความชื้นที่เพิ่มขึ้นและเส้นทางที่ต้องระวัง
ให้คำคมผู้ชมหน่อยนุ้ย
อ่ะคำคมอะไร
ให้คำคมผู้ชมหน่อยแดกเบียร์อยู่ขอนแก่นก็ดีอยู่แล้ว
เออ
ทำไมมาตกระกำลำบากอยู่ที่นี่ครินหรือพี่เติ้ลดังโด่งเรานะฮะกับเฮียนุ้ยไม่รู้มันไปคึกมาแต่ไหนแต่อย่างเดียวจะไม่นุ้ยดีนะไม่ทิปศูนย์บาทเหมือนไอ้เหี้ยอันอะไรนะชื่ออะไรนะในอันเออในอันกาฬสินธุ์พูดไปมั่วนุ้ยเอ้ยอุ้ยมันโดนมดกัดเขี่ยสิเฮ้ย
กูตื่นหมด
หาที่ไว้น้องมดกัด ใกล้กับ
มึงเก๊กมึงเก๊กเลย
ให้เก๊กยังไงวะแม่งคนไม่มีราศีมึงกูให้เก๊กไงวะ
ด้วยเส้นทางที่เปียกชื้นก็ทำเอาอะดรีนาลีนของผมเริ่มเพิ่มขึ้น
มันปลอดภัยไหมบิวข้างล่าง
เพราะเส้นทางต่อจากนี้เริ่มจะมีการปีนป่ายขึ้นมาบ้าง ด้วยความพลาดของพวกเราที่ประมาทภูเขาลูกนี้เกินไป
จริง
น้ำที่เรามีจึงหมดไปตั้งแต่ช่วงแรก จึงทำได้แค่เดินไปทีละนิดแล้วก็พัก ผมคงเข้าใจความรู้สึกของคนที่ขาดน้ำท่ามกลางทะเลทรายแล้วว่ามันเป็นยังไง
ก็ไม่รู้ ว่าปีนเขาทำไมเนี่ย
ครับ
นั่นแหละครับทำไมไม่ชอบพก power bank ครับ
มัน มันรก
เอ่อคำถามต่อไปครับ <laughs> ทำไมคนใช้ iPhone ถึงไม่มีเน็ตครับ
แบบมันหมดไว
โทรศัพท์เครื่อง
สมัครเน็ตแล้วไม่คุ้ม
โทรศัพท์เครื่องสี่ห้าหมื่นทำไมสมัครเน็ตเดือนสามร้อยไม่ได้ครับ บูลลี่ไอโฟนไว้ตอนนี้ หลายหัวได้ไงนุ้ยมึงเป็นผู้บริโภคไปเหรอ
และแล้วลูกหาบก็เดินแซงเราซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยสภาวะที่ขาดน้ำมาหลายชั่วโมง แต่ถึงเวลานี้พวกเราก็เดินกันไม่หยุดหย่อน เพราะว่ามาไกลเกินจะหันหลังกลับไปแล้ว ด้วยความพูดมากของบิวก็สามารถทำให้มีพี่ลูกหาบขายน้ำให้พวกเราจนได้ และถึงเวลาที่พวกผมสามคนจะต้องเดินข้ามเนินสุดท้ายเพื่อปิดฉากการเดินทางในวันนี้สักที
กินน้ำไหม
และเนินสุดท้ายคือเนินมรณะ ต่างคนบอกกับพวกผมว่านี่คือจุดที่ยากที่สุดของการเดินป่าภูสอยดาว ด้วยความพลาดเพียงครั้งเดียวก็ทำให้คุณพลัดตกเหวได้อย่างไม่ยากเย็น ความหวาดเสียวกลับมาแทนที่ความเหนื่อยอีกครั้ง และเป็นช่วงเวลาที่ใจทำหน้าที่ได้ดีกว่าร่างกาย
ทำเพื่ออะไร
ถ่ายทำสารคดีอยู่ฮะ สารคดี
ลองถ่ายลิง
เมื่อผมมองขึ้นไปและข้างหน้าคือแสงของอีกฟากหลังเนินมรณะ และวิวก็สวยมาก มันคุ้มค่าสำหรับนักเดินป่ามือสมัครเล่นอย่างพวกเรา ไม่มีอะไรยากเกินไปสำหรับมนุษย์จริงๆ และอีกไม่กี่ร้อยเมตร พวกเราก็ถึงลานสนกันละ เมื่อถึงลานกางเต็นท์ พวกเราจึงนำเต็นท์ออกมากาง และนำหมูปิ้งที่ซื้อมาจากตลาดออกมากินร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง
เครื่องอะไรก็ไม่ใส่ตะไคร้ตะเคย
หมู
ตะไคร้ตะเคยอะไรก็ไม่ใส่อ่ะ
หมูซื้อดิ
ทิ้งทิ้งของเออ นี่ตาสมองหมูซื่อๆนี่แม่เมียมึงเอ้ย ลูกอีห่านี่
มาสุกความ
<laughs> เสียความอีกต่างหากเออ
และผมก็ไม่ลืมที่จะลองกินข้าวไข่เจียวของที่นี่ เห็นเขาว่ากันว่าข้าวไข่เจียวของที่นี่อร่อยที่สุด การเดินทางในวันนี้มันทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า ทุกการเดินทางมันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าหากว่าเราขาดเรื่องราวต่างๆระหว่างทาง ผมว่าสีสันของเรื่องเล่ามันก็คงสนุกที่สุดตรงที่เรื่องราวระหว่างทางนี่แหละ บางทีจุดหมายอาจจะทำให้เราสุขใจได้แค่ตอนที่มันกำลังจะจบลงเพียงครู่เดียว แต่เรื่องราวระหว่างทาง มันกลับทำให้เราจดจำผู้คนและความรู้สึกนั้นไปตลอด เมื่อผมตื่นขึ้นมาก็พบกับหมอกที่ปกคลุมไปทั่วลานกลางเต็นท์ และบดบังแสงพระอาทิตย์ไปจากเราทุกคน ด้วยความโชคดีผมจึงมีโอกาสเข้ามาเห็นการทำงานของพวกพี่ๆเจ้าหน้าที่ พวกผมกำลังจะกลับกัน โดยบอกลาพวกพี่ๆเต็นท์ข้างๆเรียบร้อยแล้ว ครั้งนี้พวกผมจะไม่มีทางพลาดเหมือนตอนเดินขึ้น ไม่มีความสมบูรณ์แบบที่ไหนที่ไม่ได้มาจากความผิดพลาดของตัวเราเอง และก่อนกลับพวกเราก็ไม่ลืมที่จะบันทึกความทรงจำอันมีค่ากับป้ายพิชิตภูสอยดาวแห่งนี้
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยครับ
ถ้าเกิดว่าคุณกำลังลังเลและคิดว่าตัวคุณเองไม่ไหวกับภูสอยดาวแห่งนี้แล้วล่ะก็ สภาพอิดโรยแบบพวกผมสามคน ยังผ่านมันมาได้ แล้วทำไมพวกคุณถึงจะทำมันไม่ได้